แต่งให้โหดอีกแล้วนะครับ พร้อมล้อลายใหม่ที่ผมเพิ่งเลือกมาใส่นะครับ เป็นตัวคล้ายๆอ่าคล้ายๆ ดอกบัวกงจักรใช่ไหมครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้วเหมือนแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่กับรถสีขาวเนี่ยก็มีความโหดดีเหมือนกันนะครับ ชอบเลยนะอ่าคันนี้คือรถอะไรนะครับ คือเจ้า Ford Ranger นะครับ รหัสรุ่นคือ สองจุดสอง Kyoto เอ็กซ์ แอล ที นะ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ เป็นรุ่น Minor Change เรียบร้อยนะครับ และตัวหน้าตาเป็นไง แปลกไปไหมเพราะว่าเรามีการแปลงหน้ามาให้ใหม่นะครับ เป็นสไตล์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบนี้นะครับ นี่ได้โลโก้นะครับ ตัว Ford สีแดงแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดกันชนนะครับ มีการแบบเล่นดีไซน์มีความโหดมากขึ้นนะครับ ได้ไฟ daytime แบบนี้ด้วยนะครับ และยังไม่พอจมูกเห็นไหมผมมีการติดตั้งให้ใหม่นะครับ เป็นทรงพิแรดเวอร์ชันสองนะครับ ใหญ่ๆเต็มๆทำให้เรามีความบึกบึนแข็งแรงมากขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ชุดนี้นะครับเขามีการรับกับตัวคิ้วนะ ที่มีความแบบลงตัวมากนะครับ คิ้วก็จะมีร่องเนาะนี่ที่มีร่องแบบเว้นนะครับ ให้มีความดีไซน์นะครับของตัวคิ้วล้อนะครับแบบนี้ ช่วงล่างมีการยกมาให้ใหม่นะครับสองนิ้วหน้าหลังนะครับ ก็บอกเลยว่าโหดมากนะครับ ยังไม่พอยางก็เลือกใช้เป็นตัว เอ็ม พี สามสิบสาม นะครับ บอกเลยว่าโอ้โหยางลายนี้นะครับ สุดมากๆก็เป็นตัวลายที่เขาชอบฮิตกันมากๆใช่ไหมครับ ถัดมาบันไดข้าง Raptor นะครับ ยังไม่มาของขาดอยู่นะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ เดิมๆก็ค่อนข้างเล็กไปนิดเนาะ แต่ถ้าเป็น Raptor นะครับจะมีความกว้างใหญ่มากขึ้นแบบนี้นะครับ ราวหลังคาติดตั้งให้ใหม่นะครับ roll bar เหล็กด้านหลังติดตั้งให้ใหม่เช่นกันนะครับ แล้วก็กันชนท้ายนี่สวยๆนะ เป็นงานเหล็กนะครับ พร้อมตัวกันด้านข้างให้แบบนี้ด้วยนะครับ พร้อมหูลากสีแดงนะครับ ยังไม่พอ bumper มีการติดตั้งให้ใหม่นะครับ เป็นสีดำคาดโลโก้สีแดงด้วยเพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับ ยังไม่พอ liner เห็นไหมสวยมากนะครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลยเพื่อนๆ เจ้าของเก่าผมว่าไม่เคยบรรทุกแน่นอนนะครับ เพราะกระบะ liner เนี่ยใหม่จริงๆครับ ใหม่ๆสดๆเลย และอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับ นี่สติ๊กเกอร์เท่ๆนะ เป็นลายที่เสือดาวแบบนี้นะครับ ข้างในเป็นอย่างไรอ่ารุ่นนี้เดิมๆจะเป็นเบาะผ้าใช่ไหมครับ แต่ว่าผมมีการอัปเกรดเบาะมาให้เรียบร้อยเป็นแบบเบาะหนังนะครับ แล้วก็มีการขลิบส้มนะ เป็นสไตล์ Wildtrak แบบนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับใช้งานง่ายๆ จอกลาง ดี วี ดี เนาะ เลขไมล์ก็ไม่เยอะไม่ถึงแสนด้วยแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นไมล์แท้ๆ ไม่มีการกลับไม่มีการกอนะ ขออนุญาตดู book service ก่อนนะครับ ว่าอยู่หรือเปล่านะฮะ โอ้โอเคนะครับ เลขไมล์ปัจจุบัน เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลใช่ไหมครับ เขาเข้าศูนย์เนี่ยล่าสุดอยู่ที่นะครับ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่นถ้วนๆเนาะ ในปี หกหก เดือน แปด นะครับ ก็เป็นไมล์แท้ๆแน่นอนนะครับ เข้าศูนย์ตลอดเลยอ่าคู่มืออยู่ครบแบบนี้นะครับ ก็เป็นรถหนึ่งคันที่ ประวัติชัดเจนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักกับตัวเครื่องยนต์ดีกว่าเป็นอย่างไรนะ นี่เลยนะครับ หน้าตาเครื่องยนต์ก็จะเป็นประมาณนี้ รุ่น Minor Change เนี่ยจะได้ฝาครอบเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่านะยังไม่ change ยังไม่มีฝาครอบมาให้นะครับ คันนี้คือตัว สองจุดสอง เนาะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับ ได้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ โครงสร้างสวยเลยไม่มีชนนะเห็นไหมโครงสร้างแก้มนะครับ คานหน้าคานกลางซ้ายขวาฝากระโปรงนะครับ เดิมโลโก้ฟอร์ดอยู่ครบแบบนี้นะครับเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับ ก็รอบคันก็เดิมด้วยนะครับ เป็นรถหนึ่งคันที่เล่นได้นะครับ เพราะว่าเลขไมล์ไม่เยอะปีใหม่ minor change แต่งครบนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ประวัติดีไม่มีชนด้วย มาฟังราคาดีกว่านะครับ ต้นตาลเนี่ยแต่งให้ครบชุดแบบนี้นะเสนอขายให้เพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อน เป็นไงราคานี้คุ้มไหมนะครับ หกสามเก้า ชุดแต่งจัดเต็มมาในเชนเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ แล้วก็สามารถซื้อทุกที่ทั่วประเทศด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีไฟแนนซ์ทุกที่ทั่วประเทศเลย ถ้าเรื่องผ่านแล้วนะครับ ไม่สะดวกมารับรถก็เหมือนเดิมนะ จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับ ที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์อีก หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลไปเลย